สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งของซีบีครับ รถทีมงานเราเริ่มทยอยมาแล้วครับพี่น้องครับ ทยอยมาแล้วครับนี่ครับ รถคอสตูม รถ เวทีรถลำโพง รถไฟรถบัส จอดกันครบ3คันละพี่น้อง นี่พ่อยุทธประสานงานแล้ว สิตั้งจังไดสิอยู่จังได
ใช่ครับผมยุทธครับยุทธครับเกียรติพี่ชายวัดโยครับ ครับ คือถ้าแบ่งโซนถ้าอยู่ทั้งถ้าเขาหันหลังใส่อาคารแล้วเขาเบียดเวทีมาทั้งซ้ายเนาะ ตอนนี้ก็คือเอา หอกระจายข่าวเป็นขอบเวที ถ้าหอกระจายข่าวเป็นขอบเวทีแล้วหันเข้าป่าโซนทางขวามือเนี่ยจากหอกระจายข่าวขึ้นไปจะเป็นที่จอดรถทั้งหมดครับท่านผอ.ครับ เขาสามารถฝากรถได้ครับท่าน ครับ หอกระจายข่าวแล้วหันหน้าเข้าป่าของผมอยู่ เป็นใช่เป็นของเราทั้งหมดเลย แล้วก็อ้อมสังกะสีอ้อมสังกะสีก็คือ ใช่ครับแล้วก็ ต้นนี้ยังกับคุณครูนี่
ต้นไอต้นสะเดา
ต้น สะเดา ต้นสะเดาเนี่ยเป็นแนวสังกะสีพอครับเป็นแนวสังกะสีเรายิงยาวไปเลยแล้วฝั่งสะเดาตะวันออกนี่เป็นที่รับฝากรถทั้งหมดเลย ผอ.สามารถบริหารได้เลยแต่
ได้เยอะด้วย ได้เยอะ
ถ้าจอดเฉียงเนี่ยก็คือที่ฝากรถไม่มีละผอ.ครับ ถ้าฝากก็คือฝากหน้าเขาที่ฝากนู่นฝาก ครับ
แบบ หมอเอา
อ๋อเอาตามที่ผมพูดนะท่านเนาะ ต้นสะเดาต้นสะเดาต้นสะเดาเข้าทางหมู่บ้านเนี่ยเป็นโซนรับฝากรถทั้งหมดเลย
เราคือเชือก
ครับ ครับแล้วสิทธิ์ของผมก็คือตะวันตกผมจะเอารถของผมเข้าทั้งหมดเลยท่าน ครับผม ครับผมขอบคุณครับท่านผอ.ครับผอ.ครับผมหันหน้าเข้าป่าโอเคครับครับท่านครับครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
สรุปจังไหนก็พอ
สรุปก็คือถ้าหันมาเนี่ยเดี๋ยวคุณครูเรียนเชิญตรงๆจะเห็นพื้นที่จริงคุณครูครับเรียนเชิญจะพาดูสถานที่จริงคราวนี้นะ
อ้าว
แป๊บนึงนะคะเอารองเท้า
จะได้สรุป เอ้ยคุณครู
อันไอ้ตรงไอ้เชือกฟางนี่ผู้ใดเป็นผู้ฝังได้หน่อยนักเรียนเขาสิ
ข้ามหมดเลยค่ะ
นี่แหละฟางอ้อมนี่แหละ
อาจจะเป็นข้าวบาท
คือคันได้หน่อยห้องห้องก็สามารถที่สิตั้งเป็นแนวได้เลยไหมครับ
อาจจะเป็นชาวบ้านค่ะ
คันคุณครูใส่ได้หน่อยนักเรียนเด้
อาจจะเป็นชาวบ้านเป็น
ชาวบ้านตัวเพิ่นมามัด
อ่า อ๋อนี่โอเค
5 โมงเย็นครับเดี๋ยวมาขายบัตร5 โมงเย็น
มาเดี๋ยวจะพาดูสถานที่จริงจะได้อธิบายถูก
ครับฮะ ใช่แจ้งเท่าไหร่สัก5 โมงเย็นก็ได้
บาทบาท บาท
เออ
มาเอาไปเก็บในนี่ลูก
ตั้งมา
ว่าเข้า
ตั้งว่าจะหันหน้าเขาในบ้านบอกไม่อันนี้คือตกลงว่าหันเวทีเข้าหาแหละคือเพราะว่า มันไม่ได้ขั้นตรงสูงให้แบบหมอลำนอนตรงสูงไปเลยนะ อันนี้คือแบบ เอาตามใจเลย เออนี่ก็เลยแบบกำลังคุยกับเพื่อนอยู่เพื่อน
สนามนี่นะคุณครูเจ็ดที่ลงอ่ะมันบ่ใหญ่เด้คันสนามกว้างขนาดนี้มันบ่ใหญ่เด้เวที
เออ เออแค่นี้เลยเดี๋ยวคุยกับคนก่อน
มันบ่ใหญ่เด้
ไปหันหน้าทางไหนหรอคะ
หันหน้าไปนี่เลยครับคุณอยู่ที่นี่เลย
เนาะ นี่แหละเพราะว่าวางแผนตอนแรกก็เป็นอย่างนั้นแหละเนาะ
ส่วนทางนี้ก็คือ ฝากรถทั้งหมด
อ๋อมัน
เออ
เลย
ก็ต้องหันหลังหันหลัง
จ้า
เออ
ลงอาคารแล้ว
แม่รถเก๋งรถหยังผมมากอ่ะคือเสียบคน
เวทีมันบ่ได้ใหญ่เด้นี่
แม่น
เสียบคนนี้เลย
แม่ลูกก็บอกตั้งแต่ได้ละเมื่อกี้
มันก็เลยแบบเสี่ยงดีเนาะ เพราะว่าถ้าเฉียงมันไม่ได้
นี่ละ
ถ้าเฉียงกินพื้นที่ครับนี่ถ้าเฉียงแบบนี้ก็คือมันจะไปทั้งหมด
ถ้าอย่างนี้มันจะโอเค เวลาเนี่ยเขา
เออ
ทั้งกะสีมาพี่ได้ป่ะนี่
เจ้าเขาหูคุณ
เออ
ทั้งกะสีต้องกินแนวนี้ครับ
มันมีประตูคุณเขาได้อยู่ค่ะ
เออ ได้อยู่
แมนแต่เขาตั้งไปนี่กับเขาประตูนั่นที่เก้าแหละครับเขาประตูโซนทั้งนั้น
อืม
แล้วโซนทางนี้จะฝากรถได้หลายร้อยคันเลยแหละ
แล้วฝั่งว่าฝั่งทางนั้นเราจะเอารถหมอลำไปทางใช่ไหม
ตอนนี้จากหมอลำผมจะมาทั้งหมด
อ๋อ
นี่ผมจะกั้นให้คือสังกะสีมาให้กั้นตกสะเดานี่ จากโซนนี้คือเป็นที่ฝากรถทั้งหมดเลยหรือจะม้วนมาโซนนี้ก็ได้ครับสังกะสีไปนี่ก็ได้ นี่ขอไปจะเข้านี่ก็ได้ เวทีผมจะอยู่ตรงโน้นครับ นี่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นสังกะสีเลยคราวนี้อันนี้รับฝากรถทั้งหมด
ไปไหนกันนะจะไปส่ง
แมนครับส่วนนี้ก็คือเป็นต้นของหมอลำ คือถ้ามันเฉียงปั๊บนี่ไปเฉียงปั๊บนี่คือสังกะสีต้องไปแนวนี้ครับคราวนี้ นี่จากผมยืนได้แหละ พอเวทีถ้าอยู่พอที่แรกก่อนที่หนารถคันนี้
ต้อง
มาหนีครับ
เฮ้ย
เนาะ หาคนในบ้านรู้เอ้ยพอตัดสินใจแล้วก็คือให้แกทำเลยเพราะว่าอันนี้แกก็เป็นครูแล้วเมื่อกี้ก็คุยกันจบไปแล้ว
ครับ
ก็เอาตามที่แกพูดนะเพราะว่าแกมาดูพื้นที่จริงก็เอาตามจริงนะเพราะว่าตรง
ครับ
จะสิได้
อันนี้
นี้เราก็จะ
ลง
ผมแบ่งโซนให้แล้วนะ
อ่า
แต่ถ้าไปด้านนี้ ที่จอดรถก็จะเหลือแค่นี้ครับที่ฝากรถ เราคนเบิ่งกับเขาประมาณนี้เด้เพราะว่าแล้วนี่เขาต้องลงรถหรือย่างอ้อมไปซื้อบัตรเลยคน แต่ถ้าลงนี่ปั๊บเขาก็เดินไปนี่ ซื้อบัตรเข้าทางนี้
ถ้าซื้อบัตรพันหนึ่งก็นั่งได้เท่ากันเลยนะ
ก็ได้ใช่ไงเดี๋ยวให้จอดรถตรงนี้
เพราะถ้าต้องยับอีกถ้าจับคือต้องยับไม่บัดนี้ถ้าเขาตั้งสังกะสีไปตั้งนี่ก็คือ ไปเข้าพุ่นบัดนี้ แต่ทางเก่าเขาเจ้าล่ะเข้ามาคือรถจอดนี่ปั๊บก็เดินซื้อบัตรเข้าทางนี้ ครับจากนี้ไปเนี่ยได้เยอะครับเวทีกันอาจจะบ่ เลยรถคันนั้นไปจะน้อยหนึ่งเพราะว่าผมต้องเบียดหลังทั้งนี้
เอาตาม พอว่าได้ไง
เออ เอาสังกะสีกับคือสี่แนวเลยแล้วครับผมสะเดาไปเลย ที่พ้นพ้นพ้นนี่บอกเพิ่น เพราะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านมารู้น้ำก็ได้โทรหาผู้ใหญ่บ้าน
ที่อำเภอ
เออ มันจะได้จบทีเดียวแต่พออนุญาตแล้ว
เพราะมันก็แค่ขยับตรงนี้ก็มีเพราะที่เขาตั้งตรงนั้นแป๊บเดียวมันยังไม่ได้แบบมันยังไม่ได้ลง
ไม่เป็นไรแต่นั้นไม่ใช่ปัญหาก็หรอกสั่งเขาพอย้ายเลย เอานั่นไหม
จะได้ชัดเจนโทรหาพ่อก่อน เออเมื่อกี้แกก็เพิ่งมานี่แหละแกเพิ่งออกไป
ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เนี่ย
เราสิลงเวทีเลย
เพราะว่าวันนี้มันชนกับงานศพด้วยนะก็เลย
ในบ้านเขานี่สิ
แบ่งกันไปงานศพอยู่อีกบ้านหนึ่ง ให้ลูกสาวไปตามก็ได้ จะให้ลูกพี่ไปตาม
นี่แค่นี้ก็หลายคนคนรับได้เป็นหมื่นตัวนี่
โอ้ยใหญ่โพดละแบ่งครึ่งก็ได้นี่
แบ่งครึ่งแต่ว่าสิแบ่งครึ่งแหละว่าคุยกับผอ.วันของอาเจ้าเก้าอย่าง
แบ่งครึ่งโลด พื้นที่ตั้งกว้าง
รถจอดเต็มหมดเลยวันนี้
อืม แบ่งครึ่งนี่ได้คนเป็นหมื่นพุ่นเด้นี่
นั่นแหละ แต่ที่ก็สวยงามด้วยเขาก็บ่ได้เกี่ยงกับว่าเวทีเรียบบ่เรียบ
แม่น
อันนี้ใช้ได้เลย
เฮาตั้งไสก็ได้นี่ แต่ตั้งเฉียงนี่แฮ่งดีแล้วนี่ ปิดหมู่เฮาไว้ส่ำนี้เลย
อืม อืม
ตั้งไว้ทางพุ่น ตั้งแล้วให้เขาเข้าทางพุ่นแหม
ครับ
สถานที่ใหญ่โพดแล้ว
ใหญ่จนบ่จักคำสิไป
เอ้ย
อันใหญ่หลายก็บ่จักหม้องสิตั้งนี่
เอาแม่นแล้ว
<laughs>
มันภาพมันบ่เป็นตาเบิ่งแหม
ครับเป็นตาเบิ่ง
มันใหญ่หลายแหม
ทางนี้มีหมู่บ้านบ่ทางนี้
เป็นป่า
เป็นป่าเล่นบ่
อ๋อ เป็นทางบ้านโอดค่ะ
เสียงไอ้ซับเข้าป่าก็หมดแล้วไปต่อบ่ได้แล้ว ป่าใหญ่บ่อยู่นี่
ไม่ค่ะ นิดเดียว ฝั่งทางนั้นก็ข้ามป่าไปนิดนึงก็เป็นถนน
ส่วนคันนี้หันเข้าบ้าน อันนี้เป็นศูนย์เด็กเล็กบ่ครับ
ใช่
พื้นที่มันคือกว้างนี่แต่ว่าถนนเข้ามาคือแคบแท้ ผมไปหมุนสายไฟก็อยู่ขาดอยู่บ้านนั่น
เอาแสดงว่ามาทางบ้านดอนตาลบ่
นี่เลี้ยวเข้าหม่องป่านี่ไหม
เออ
ครับที่ว่าการอำเภอดอนมดแดงอะหม่องป่าน่ะ
เออ
ทางซอกแซกเข้ามาแคบๆนั่นล่ะ
โอ
แล้วก็เข้ามาเจอบ้านอิหยังหม่องโรงสีไหม
้ เออ แคบๆอ่ะ
<laughs> หม่องโรงสีแล้วก็เลี้ยวข้ามทางมาน่ะ แต่ตัวนี้เสียง่ายที่สุดคือเขาตานคุ้มมันบ่ลุง
ตะก้านตัว
ตะการทางนู้น
มาจากอุบลจากอุบล
มาจากอุบลผ่านตะการมาง่ายสุด
ตามสูง
ใช่ค่ะ
มันต้องเข้าตะการเลยเหรอ
เออ มาทางตะการน่ะง่ายสุด
ตะการก็คือแยกสอง
แม่น
เลยแยก
แล้วก็มาเลี้ยวเข้า
แล้วให้ลูกค้าไปตาม
กุดลาด
ดอนมดแดงนี่ ถ้ามาทาง ดอนต้านปุ๊บ มาทางดอนต้านดอนมดแดงเนาะ
อืม
มันมาเส้นแคบ
แคบคือเขา
แล้วก็แล่นเข้าป่ามาตัดป่าทางหินแห่น่ะ
เปิดห้องครัวหรือห้องอะไร
แล้วพรุ่งนี้เราไปไหน
ไม่ใช่หรอ
พรุ่งนี้เราอุทุมพร
หนูบอกให้เขานอน
ทุกพอเราไปไหนแล้วคราวนี้ถนน
อุทุมพรแล้วก็ศรีเกษ
ข้างบนได้
ไม่ถนนเนี่ย
แล้วก็ออกตะการไง ออกตะการแล้วก็วิ่งเข้าอุบลแล้วก็
ห้องครัว
ออกศรีเกษเลย
เร็วๆลูกเร็วๆต้องรออยู่
เขาแล่นออกนี่เห็นว่าดอนต้านปุ๊บตัดเข้า
ไปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบอก
ตะการพืชผล
เขาดอนตาลเลยเหรอ
พอบอกนอนได้เลย
บ่นี่
ทั้งสอง
เข้านี่เอ้ยดอนมดแดงวะ
อ่า
ข้างหน้า
ดอนมดแดงปุ๊บ
เลี้ยวขวา
ออกไปปุ๊บเลี้ยวขวา
แต่หนูคิดว่าต้องเว้นหน้าห้อง
ขวาไปออกใส่ซอกแซกก็แม่นติปฏิปซอดออกเอียงกับตลาดต้นยางก็แม่น
เข้า เข้าเส้นบ่
เพราะว่าเห็น
ติ
เข้าเส้น401
ว่า
แม่นบ่คุณครู
4 4041
ถ้าเขาออกจากดอนมดแดงไปนี่เลี้ยวขวาดอนมดแดงหน้าพันหน้าที่ว่าการนู่นวะคันทะลุตามเส้นนั้นไปมันไปออกหมองปลายยางบ่ปลายยางอุบลบ่
ตะการพืชผล
อะไรคะ
ไปออกตะการพืชผลบ่
เส้นนี้
เส้นไหนคะเส้นไหนเนี่ยบอก
แม่นเส้นดอนมดแดงว่าผ่านหน้าที่ว่าการผมออกมานี่แม่มองลงสีนี่แม่ลงสีลงใหม่นี่แม่
ลงใหม่
เฮามาทาง
เออผมรัดออกมาบ้านนี้ยังรัด
เฮามาทาง
นี่แม่ซอดออกมาหน้าโรงเรียนโรงพยาบาลพอดีนี่แม่
โรงเรียนโรงพยาบาล
หมู่ผมมาแต่อุบลนะมาเส้นกุลาดไหม
เข้ามาจะใส่เนาะ
มาทางในเมืองกุดลาด
ไม่เราออกเลี่ยงเมืองมาทางดอนตาลนี่
มาทั้งเออเราก็เส้นดอนตาลแล้วมันเลี้ยวเข้าป้าหมองหันมันที่เขียนว่าที่ว่าการ
โอ้ ยจะไม่เป็นคนเดียวดีนะจะไปงงเลยนะงง
เอา
เข้ามาโดนตานมานี่บอกแต้มานี่บอกหลายๆโค้งนี่บอกหรือว่ามาทางไหนอ๋อหลายๆโค้งนี่
แม่นของโค้งแล้วก็สายฟืนสายไฟเต็มอีก
อ๋อแสดงว่ามาแต้มาเองนะ
เออแล้วพอที่นี่ผมไปใส่จังสิง่ายบ่ได้มื้ออื่นผมสิไปสี
ได้
ก็ต้องออกนี่แล้ว
ไปสีเกตออกทางมันแต่นะง่าย
เออออกทางมันแต่นี่
แก้คือไหน
เขาออกจาก
หลายๆโค้ง
บ่
สมมติออกจาก
เอาสมมุติว่าออกจากนี้ไปเข้า ดอนมดแดงแล้วเนาะ2 กิโลเนี่ยเนาะ
เส้นนี้ นี่
ปั๊บเลี้ยวขวาป่ะ
คอยสิบอก วังเช้าคอยเบิ่งกับ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย แล้วไปขึ้นตรงโรงสีไหม
เลี้ยวขวาไม่ค่ะเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆสอดบันแต่เลย
ตรง
เออมื้อเช้าคอยเบิ่งกับปาโกมันอยู่ เล่าให้
แต่นี่เป็นทะลุเส้นใดบัดนี้นี่
ตะการ
แม่
ตะการอำนาจติ
แมนตัก
ตะการแล้วก็เข้าเส้น
ไป
ถนนสี่เลนเลยบัดนี้
เส้นอำนาจ
ใช่
เออเส้น224บัดนี้แล่นยาวเข้าอุบลเฮาก็ไปเลี้ยวขวาเข้าศรีเกษบัดนี้
ต้องเดียวเลยปะนะ
เส้นนี้มันเส้น24เด้
เจ้
เออ
ต้องหลวงมาแล้ว
เฮาออกไปนี่
เออสองซีกับพุ่นละ
4041มันเป็นชนบท
โคราชชัยภูมิหมดแล้ว
บัดนี้พอออกไปตะการปุ๊บก็เป็นเส้น24ทางสี่เลนเลยยาวเข้าอุบล
มีทั้งหมดกี่คันเนี่ย
รถ18คันรถใหญ่เลย
ก็เลยจอดในโซนนู้นเนาะ
ก็จอดโซนนู้นครับจอดด้านข้างใช่ด้านนี้ผมก็จะเสียบอีกทีนึง
โซนนู้นตรงนั้นก็เป็นทางเหมือนกันนะคะตรงนั้น ตรงนั้นก็เป็นทางเหมือนกันเข้าไปได้
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ส่วนด้านหลังเวทีก็จะให้รถเล็กเขาเข้ากับรถเก๋ง
โอเคครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ